สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกๆท่านเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าแม่นกน้อยอุไรพรจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะในฤดูกาลต่อไปนะคะของหมอลำเสียงอีสานพี่น้องค่ะ สวยแบบตะโกน สวยแบบเลื่องลือมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะมาในชุดแดงอลังการสุดๆเลยค่ะสำหรับแม่นกนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะเป็นเพจหมอลำสตอรี่นะคะพี่น้องค่ะได้เอามาลงค่ะบอกว่าสวยตะโกนมากแม่นี่นะคะ เปิดภาพคุณแม่นกน้อยถ่ายโปสเตอร์เสียงอีสานโคตรสวยฝีมือช่างแต่งหน้าระดับตำนานค่ะพี่น้องโอ้โหสวยจริงค่ะเหมือนแม่นกได้ย้อนวัยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าขยี้ตาอีกสามรอบนะคะสำหรับรูปเซตใหม่ของคุณแม่นกน้อยอุไรพรที่ถ่ายโปสเตอร์เสียงอีสานยุคใหม่ภายใต้สังกัดการบริหารคุณเอจักรพัฒน์แต่ที่สะดุดตาก็คือลุคคุณแม่นกน้อยปังมากสวยมากในวัยหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งคุณแม่มาในชุดขนนกฟูฟ่องสีแดงนะคะม้วนผมฟ้าราเย้าค่ะพี่น้องค่ะหน้าเป๊ะพร้อมใส่คอนแทคเลนส์ซึ่งเป็นลุคที่หลายคนบอกว่าไม่ค่อยจะเคยได้เห็นสักเท่าไหร่โดยฝีมือช่างแต่งหน้าคู่บุญคุณเอน้อยที่ดูแลช่างแต่งหน้าให้คุณแม่ได้สวยเป๊ะตลอดค่ำคืนค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่คือน้ำจิ้ม รอชมภาพเซตใหญ่ วี ที อาร์ เปิดตัวเสียงอีสานใหม่เร็วๆนี้นะคะเสียงอีสานจีนใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสวยแบบตะโกนอลังการเหมือนย้อนวัยไปสักสิบปียี่สิบปีเลยนะคะพี่น้องค่ะงามอีหลีค่ะในวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าช่างแต่งหน้าคุณเอนี่คือจัดให้แม่นกน้อยเต็มๆเลยนะคะบอกเลยว่าฤดูกาลหน้าเสียงอีสานจัดใหญ่จัดหนักแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าได้คุณเอจักรพัฒน์เนี่ยมาบริหารช่วยแม่นกน้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องรอติดตามพลาดบ่ได้เลยนะคะพี่น้องแฟนคลับก็ออกมาชื่นชมแม่นกน้อยเยอะมากๆบอกว่าสวยหลายเนาะค่ะว่าสั้นหกสิบเจ็ดปีคือสาวเทโนพนาพี่น้องค่ะสวยแบบสวยแบบตะโกนมากๆใส่คอนแทคเลนส์พร้อมมาสันว่า นี่นะคะสวยแบบสมวัยสวยมากสวยจริงๆค่ะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนี่นะคะ ฟื้นคืนชีพหมอลำในตำนานนกน้อยอุไรพรนี่นะคะพี่น้องให้กำลังใจแม่นกน้อยกันหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็รอลุ้นรอให้กำลังใจแม่นกน้อยต่อไปนะคะเพราะว่าทางคุณเอจักรพันธ์เนี่ยคือเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องคะเปลี่ยนระบบของเสียงอีสานใหม่ทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะมันเป็นไปบ่ได้ที่แบบว่าเฮาสิแบบว่าบ่ติดตามนะคะพี่น้องคะมันเป็นไปไม่ได้เลยต้องรอลุ้นรอติดตามค่ะพี่น้องนี่นะคะทางหมอลำสตอรี่ก็ได้มาลงข่าวอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกว่ามัดที่หนึ่งวันนี้เสียงอีสานจะปล่อย วี ที อาร์ เปิดตัวเสียงอีสานยุคใหม่เตรียมทิชชู่ไว้ให้ดีค่ะพี่น้องโอ้โห แม่นอย่างน้อบัดนี้พี่น้องค่ะเตรียมทิชชู่ไว้พร้อมนะคะจีอลังการหรือว่าสิแบบว่ามีที่เซิร์ฟแบบใดพี่น้องรอเลยนะคะ วี ที อาร์ เปิดตัวเสียงอีสานค่ะพี่น้องค่ะสิได้เตรียมทิชชู่คือจังเพลินวาบอนะคะพี่น้องรอเบิงได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะทางอาจารย์เอจักรพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ออกมาโพสต์บอกว่าตรวจงานที่เพิ่งถ่ายมาขนลุกน้ำตาไหลรอชมกันที่เพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพ teaser พี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าน่าจะทำถึงมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามกันได้เลยนะคะน่าจะเป็นวันนี้เลยค่ะที่ได้ดู วี ที อาร์ เต็มๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับอาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ยได้ออกมาเว้าแล้วนะคะบอกว่าเว้าถึงความในใจค่ะพี่น้องคะเว้าถึงความในใจที่มีต่อเสียงอีสานนะคะโดยบอกว่า ผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงหมอลำครับแต่ก็ไม่ได้ฟังทุกวันไม่ได้ฟังบ่อยแต่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปดูหมอลำสักเท่าไหร่ค่ะเพลงที่ผมจำได้ก็มีไม่กี่เพลงแต่เพลงที่จำได้ขึ้นใจถึงขั้นแม้แต่ร้องได้ไม่จบก็ตามคือเพลงนกจ๋า และแน่นอนถ้าคิดถึงหมอลำคณะแรกที่ผมคิดถึงคือเสียงอีสานค่ะคุณผู้ชมจริงๆมันก็เหมือนฝันนะครับที่อยู่ดีๆผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านตองห้าใครจะไปคิดว่าจากแฟนเพลงในวันนั้นวันนี้ผมจะได้มาบริหารคณะหมอลำในดวงใจค่ะคุณผู้ชมการเริ่มต้นบริหารของผมยอมรับเลยว่ามีหลายอย่างที่ผมไม่รู้มีหลายอย่างที่ผมต้องศึกษาเอาจริงๆมันมีดีเทลในการทำงานค่อนข้างเยอะเลยแต่ด้วยความที่ผมได้ตัดสินใจไปแล้วและบ้านตองห้าถือว่าเป็นบ้านอีกหลังของผมผมจึงอยากให้ทำได้เต็มที่ผมรู้ดีว่าหลายคนกำลังจับตามองก้าวไปบ้านของเรา ว่าจากนี้บ้านหลังนี้จะเป็นอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าทุกคนได้เห็นสิ่งที่ผมและทีมงานทุกคนได้ตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดทุกวัน ผมไม่กล้ารับปากผลงานของเราจะถูกใจทุกคนแต่สิ่งที่ผมมั่นใจก็คือทุกคนในบ้านเราจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อตอบแทนแฟนเพลงตอบแทนเจ้าภาพและผู้สนับสนุนค่ะ นับจากนี้เราทุกคนจะดูแลบ้านหลังนี้และพัฒนาต่อไปเพราะเสียงอีสานคือเสียงของคนอีสานและเป็นมรดกของคนอีสานเพื่อให้ลูกหลานภาคภูมิใจเหมือนที่เราทุกคนกำลังภูมิใจในความเป็นอีสานนั่นเองค่ะนี่นะคะเป็นโพสต์ความในใจนะคะจากอาจารย์เอจักรพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าซึ้งสุดๆไปเลยนะคะบอกคิดว่าเจ้าของซีได้บ้างบริหารในคณะหมอลำที่เจ้าของแบบใหญ่มาแต่น้อยแล้วก็ชื่นชมมาตั้งแต่เล็กจนโตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะยอดไลค์โพสต์นะคะของอาจารย์เอเป็นเลขตองหาพร้อมค่ะพี่น้องคะคณะหมอลำนะคะเสียงอีสานนะคะบ้านตองห้านั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เปิดวงนะคะหลายคนสงสัยว่าเปิดวงวันแรกนะคะจะเป็นวันที่เท่าไหร่ที่ไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะทางอาจารย์เอบอกว่า ห้าถึงหก ตุลาที่อุดรครับไปดูผลงานหน่อยเด้อวสันวาค่ะรอติดตามค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ใดว่างๆนะคะสามารถไปดูได้วันที่ ห้าหก ตุลาคมโอ้โหใกล้วันเกิดแอดพอดีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะสามารถไปติดตามได้นะคะกับแม่นกน้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเสียงอีสานบ้านตองหาเนี่ยสิเปลี่ยนไปขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องคะจะเปลี่ยนไปอลังการขึ้นมากเยอะขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมต้องรอติดตามเลยนะคะเดือนตุลาพี่น้องคะได้ดูพร้อมกันแน่นอนค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เชียร์เยอะมากๆค่ะบอกว่าจับมือกันแน่นๆแล้วสู้ไปนำกันเด้อลูกนี่นะคะเราขอชื่นชมคุณเอและเป็นกำลังใจให้นะครับ เฮงเฮงปังปังนะครับเสียงอีสานยุคอาจารย์เอจักรพัฒน์คือความหวังของแฟนคลับและความหวังของลูกๆบ้านตองห้าเหนื่อยหน่อยนะครับอาจารย์คือคีย์แมนในยุคนี้ครับส่งกำลังใจให้ครับผมนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะหลายท่านคือเป็นกำลังใจให้เยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รอติดตามนะคะบอกเลยว่าแต่เห็นภาพซื่อๆเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะก็คิดแล้วว่ามันต้องเปลี่ยนไปหลายอีหลีแล้วก็ต้องอลังการขึ้นหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะเห็นภาพอาจารย์เอจักรพัฒน์เนาะถ่ายรูปลงนะคะพี่น้องค่ะเป็นฉากที่แบบว่ามีแดนเซอร์ค่ะพี่น้องค่ะคือเข้าใจไหมอาจารย์เอบอกว่าแบบเปลี่ยนใหม่ทั้งเบิดชุดแสงสีเสียงทุกอย่างนะพี่น้องคะแล้วมันก็อลังการขึ้นเยอะมากๆคุณผู้ชมโอ้โหอยากลุ้นอยากเบิ้งเลี้ยวนะคะพี่น้องคะตื่นเต้นเนาะค่ะตื่นเต้นกับบ้านตองห้ามากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องรอลุ้นรอติดตามกันเลยนะคะพี่น้อง นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะได้ดูแน่นอนสำหรับ วี ที อาร์ เปิดตัวนะคะสำหรับเสียงอีสานค่ะพี่น้องคะรอชมรอติดตามนะคะในเพจเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนมื้อนี้ค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะไปให้กำลังใจแม่นกน้อยกันเยอะๆด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวทางแอดจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ